ก่อนหน้านี้เอกทำเกษตรกรครับเลี้ยงหมูก่อสร้างทำปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลำบากครับลำบากก็มีโอกาสครับไม่รู้มันพลิกผันได้ยังไงครับยังว่างอยู่ครับเข้ามาได้เสมอเลยครับแต่ต้องคุมให้อยู่นะ <laughs> อยากให้คนเข้ามาติดตามความเจ้าชู้ของเอกเยอะๆครับพี่ไม่ได้เจ้าชู้นะพูดให้ฟังตลอดอยากจะบอกให้รู้เอาไว้ว่ารักที่พำบอกมีแค่เพียงแต่เธอมีแค่เพียงแต่เธอสวัสดีครับผมเอกอนุภาพนะครับจากค่ายเพลงบ้านใหม่มิวสิกครับ
มีเพลงอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
พี่ไม่ได้เจ้าชู้ครับก็นิดหน่อยครับมีบ้างมีบ้างครับก็เพลงนี้นะครับเพลงพี่ไม่ได้เจ้าชู้ก็เป็นข้ออ้างสำหรับผู้ชายที่เจ้าชู้นะครับแอบไปมีคนอื่นแล้วโดนจับผิดได้ก็จะพยายามหาวิธีแก้ตัวนะครับก็ง้อแฟนตัวเองไปว่าพี่ไม่ได้เจ้าชู้นะครับอ่าเพลงนี้ร่วมๆสามเดือนครับครับซ้อมประมาณเดือนนึงแล้วก็ทำดนตรีด้วยอะไรด้วยสามเดือนครับครับก็เป็นแนวป๊อปครับน่ารักน่ารักครับเป็นแนวผู้ชายที่แอบเจ้าชู้มีครับมีการวางแผนมาได้ช่วงนึงครับก็มาเริ่มถ่ายก็มีพี่ผู้หญิงมาแล้วก็ผมเล่นเป็นพระเอกเองครับก็ได้ได้ตรงสเปคเลยครับเพราะว่าบอสนัดหามาแบบตัวเล็กน่ารักครับไว้ใสๆหน่อยครับตัวเล็กครับเล็กๆสูงๆหน่อยครับครับ
ตอนนี้คือหัวใจยังว่างไหมคะ
ยังว่างอยู่ครับเข้ามาได้เสมอเลยครับแต่ต้องคุมให้อยู่นะ <laughs> ก่อนหน้านี้เอกทำเกษตรกรครับเลี้ยงหมูก่อสร้างทำปั๊มอะไรอย่างเงี้ยครับแบบลำบากครับลำบากก็มีโอกาสครับไม่รู้มันพลิกผันได้ยังไงครับมันมีความคิดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วว่าอยากเป็นนักร้องแต่เราเป็นเด็กบ้านนอกไม่ไม่ค่อยจะมีโอกาสเท่าไหร่ครับก็พอมีโอกาสได้เจอกับบอสนัทที่งานละครซึ่งเขาพานักร้องไปโชว์ตัวเราก็มีโอกาสได้เข้าไปทักทายก็เลยได้มามาทำเพลงร่วมกันครับก็อยากให้คนเข้าถึงนะครับกับซิงเกิลใหม่พี่ไม่ได้เจ้าชู้อยากให้คนเข้ามาติดตามความเจ้าชู้ของเอกเยอะๆครับครับ
ตอนนี้คือออกมาแล้วถูกไหม
ออกมาแล้วครับ
feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ได้รับกระแสการตอบรับดีครับเพราะว่ามีโอกาสได้เดินโปรโมตตามสื่อต่างๆก็จะได้แฟนคลับเพิ่มมากขึ้นครับ ครับก็สามารถติดตามเอกอนุภาพได้นะครับ YouTube ค่ายบ้านใหม่มิวสิกนะครับแล้วก็จุก iTunes และ Spotify แล้วก็ฝาก TikTok ด้วยนะครับ แปดแสนสองหมื่น คนแล้วครับแม่จะแม่กับพ่อนี่จะเป็นกำลังใจให้ตลอดเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะภาคภูมิใจที่ลูกประสบความสำเร็จ ครับเพราะมันก็ยากเนาะที่ที่เราจะมาอยู่จุดนี้ง่ายๆครับ พี่ไม่ได้เจ้าชู้นะพูดให้ฟังตลอดอยากจะบอกให้รู้เอาไว้ว่ารักที่พำบอกมีแค่เพียงแต่เธอมีแค่เพียงแต่เธอรักจริงอยู่เสมอไม่เคยคิดจะลวงหลอกพี่ไม่ได้เจ้าชู้นะพูดให้ฟังตลอดอยากจะบอกให้รู้เอาไว้ว่ารักที่พำบอกมีแค่เพียงแต่เธอมีแค่เพียงแต่เธอรักจริงอยู่เสมอไม่เคยคิดจะลวงหลอก